คนครับแล้วตอนนี้เราก็เดินมาถึงในจุดที่สูงที่สุดในโลกของ Post Office in the world นะครับ บรรยากาศการนั่งเขียนโปสการ์ดนะ เหมือนบรรยากาศตอนสมัครเรียนมานั่งดูฟอร์ม C ฟอร์ม S เขียนที่อยู่เบอร์โทรศัพท์
I love you all from the highest place in the world.
จุดไปรษณีย์ที่สูงที่สุดในโลก in the world เลยนะ ไม่มีที่ไหนสูงกว่าที่นี้นะแล้วผมก็จะส่งไปรษณีย์นี้กลับบ้านผม
Really, bro?
And then you come in my stupid heart, heart, heart.
สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาเจอกับผม TheFastBhai นะครับ วันนี้ผมจะพาไปเยือนไปรษณีย์ที่สูงที่สุดในโลกนะครับ ไปดูกันว่าหิมาลัยที่มีไปรษณีย์ที่สูงที่สุดในโลกเป็นยังไง จะเป็นยังไงจะสูงขนาดไหน จะหนาวจะเย็นขนาดไหน ไปดูกัน Let's go จุดเดินทางไป post office ที่สูงที่สุดในโลกนะครับ ดูและดูบรรยากาศระหว่างทางดีกว่าว่าเป็นไง คือแต่ละทางนี่แบบคดเคี้ยวแบบนี้เลยนะป๊อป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 ทีมงานเสียงเงียบเงียบเงียบเลยไม่ทันละอันนี้คือจะต้องลงไปข้างล่างนะ เฮ้ย ลงหน้าผาเลยดีวะ
อ๋อไม่ใช่ผิดทางนะครับ แต่จริงๆมันก็คือต้องลงมาจากภูเขาทางนี้ต้องลงสวนทางมาฝั่งนี้เพื่อที่จะไปไปรษณีย์ออฟฟิศ
คนอันนี้เขาลงหน้าผาไปเลยอ่ะ ทุกคนครับดูทางลงคือแบบเฮ้ยลงหน้าผาเชี่ยคือตอนแรกคิดว่าจะเป็นถนนอะไรโอเคสักนิดนึงนะแต่คือเขาบุกลงทางหน้าผาเลยอ่ะว้าวทุกคนอุสมานแมนฝุ่นเยอะเลยว้าวโอเค ลงกัน ทุกคนครับตอนนี้มี biker ขึ้นมา biker มาจากไหนก็ไม่รู้ครับ biker ขึ้นมาจุดสูงสุดของโลก Excuse me, where are you from? อุตตร India อ๋ออุตตรคาน from เนี่ยเขาคือเขามาจาก India เนี่ยรัฐอุตตรคานข้างบนเนี่ยตอนบน India
รัฐที่มีไนนิตาล
ในนิตาล
ใช่ครับ
คนคนละอันกันอุตตร
อันนี้ Himachal ประเทศก่อน Himachal ประเทศก็อุตตราขัณฑ์
โอ้ก็คือกลุ่ม biker นะ ทุกคนครับ แล้วตอนนี้เราก็เดินมาถึงในจุดที่สูงที่สุดในโลกของ Post Office in the world นะครับ เนี่ย ระยะทางจากที่เดินทางมาถึง 2,000 เกือบ 2,000 กิโลได้แล้วเราก็มาถึง Post Office คนครับเรามาถึงที่ที่สูงที่สุดในโลกก็คือ Post Office ฉะนั้นเราก็ต้องส่งโปสการ์ดไปกลับไทยดิ มาที่สูงที่สุดก็ต้องส่งไปหาคนที่สำคัญที่สุดใช่ไหมล่ะครับ เดี๋ยวไปซื้อโปสการ์ดกัน หายใจไม่ออก ใบยาโปสการ์ดเลย อันนี้คือมีโปสการ์ดนะ มีรูปไฟฟ้าเอารูปไหนอะหรือว่าจะ
น่าจะเป็นสัญลักษณ์ของฮิกิม
นี่เหรอ
อันนี้ก็ได้
ฮิคิมเหรอเยอะกันเซเดด้วยเอก 30 อันละ 30นะครับ แต่เราจะต่อให้เหลืออันละ5 รูปี ได้ไหมหยอกหยอกไม่ได้หรอก rate นี้ magnet भैया magnet कैसे दे आगे वाला हाँ छोटा वाला ऐसे छोटा वाला इस ये वाला ये
ये वाला 100 का है, 3D वाला।
100 वाला
ये 70 वाला।
70 वाला แมกเนตอันนี้สวยนะครับ Spiti Valley
In Arabic
ฮิคิมจูอันนี้สวยสวยไหมน้อง
You're my bro, man. You're my bro, man. Right.
भैया ये क्या है भैया ये क्या है
ये फ्लैग है, prayer flag, good luck.
Good luck อ๋อ อันนี้เป็นของลามะ เป็นบทสวดพรของพระทิเบตใช่ไหม
कितने का है थोड़ा यार?
ที่แบบ ส่งให้ความโชคดีกับคนที่ซื้อไป
70, 80, 100.
อันนี้ 70ไฟฟ้าสวยมากซื้อไปเดี๋ยวตู้เย็นเลยอันนี้สวยมากเลย World Highest Post Office Spiti Valley ขอเลือกโปสการ์ดก่อนดีกว่า ทุกคนคิดว่าผมควรเลือกอันไหนดีครับผม ระหว่างอันนี้ นี่สวยอยู่นะ หรือว่าอันนี้หมู่บ้านเนี่ย จริงๆผมว่าผมชอบอันนี้นะ โอเคนะนี่
อันนี้เป็นสัญลักษณ์ที่นี่ไงคนที่ได้รู้ว่าเราส่งมาจากที่นี่วันนี้อันนี้เราส่งไปได้นี่สวยแต่มันไม่รู้ไงว่าเป็น
รอ
post office
โอเค งั้นผมเอาวันนี้ก็แล้วกันที่บางคุณสายฟ้าบอกมา ไปเขียนกันดีกว่า ไปเขียนหาคนที่สำคัญที่สุดกัน ส่งไปที่ประเทศไทยกัน มาลองดูกันว่ากี่วันจะมาถึง บรรยากาศการนั่งเขียนโปสการ์ดนะ เหมือนบรรยากาศตอนสมัครเรียนมานั่งดูฟอร์ม C ฟอร์ม S เขียนที่อยู่เบอร์โทรศัพท์
I love you all from the highest place in the world.
โอ้มาชาอัลลอฮ์ you love me you love me
From here. Oh, wait, wait, wait.
เขียน
Writing this from the highest place of the world, showing you.
เนี่ยโปสการ์ดเดี๋ยวเราตอนนี้ผมเขียนเสร็จแล้วนะโปสการ์ดเดี๋ยวจะเอาไปสอดลงที่ตู้ไปรษณีย์ตรงนั้นข้างบน
Showing the love I have for you.
เนี่ยน้องเขากำลังเขียนอยู่พี่ลีนาเขียนเสร็จแล้วใช่ไหม
I love you
อุ้ย
The highest village of the world.
ขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็คือการติดสแตมป์ดูวิธีการติดสแตมป์ของพี่ใบเขานะ ก็คือจะติดแบบง่ายๆอ่ะ
น้ำ
ดูว่าพี่ใบเขาจะใช้กาวอะไรยังไง
เรียบร้อยแล้วนะครับ
เฮ้ย
ช่างมันเถอะ
พี่ใบเขาใช้น้ำวิเศษ เฮ้ย ใช่น้ำลายหรือเปล่าตะกี้อ่ะทุกคน
น้ำลายอย่างเดียวเลยไม่มีน้ำอะ
มันคือน้ำลายใช่ไหม พี่ใบก็ไม่ได้ใช้กาวแต่ใช้เป็นน้ำลายแทนสุดยอดมากครับพี่ใบเราโหย
เพราะทำไมของนี่มีสองอันอ่ะ
นี่ของเขาพลาดไปไง
อ๋อ น้ำลายอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่มีน้ำ
आपको 50 दिया था। कितना हुआ?
आपका
हाँ।
आपका ये हो गया अब 20, 20 रुपीज़ हो गया।
20 rupees.
20 rupees देने मेरे को और।
ใส่สแตมป์หลายดวงมากเหมือนกันนะเนี่ย
भैया एक वाला।
40।
ทุกคนครับตอนนี้โปสการ์ดเราเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วโปสการ์ดตอนนี้เรา จะส่งโปสการ์ดกลับประเทศไทยโดยใช้ระยะเวลาประมาณ 1 เดือนนะ 1 เดือนถึงไทยตอนนี้ผมอยู่ณวันที่ 8 ตุลาคม 2523 เฮ้ยพุทธศักราช 2566 แล้วมาดูกันว่าจะถึงกันวันที่ไหน นี่นะครับเดินไปส่งที่ตู้ไปรษณีย์ที่สูงที่สุดในโลกกัน นี่ครับทุกคน อันนี้คือ ตรงนี้ก็คือเป็น จุดไปรษณีย์ที่สูงที่สุดในโลก in the world เลยนะ ไม่มีที่ไหนสูงกว่าที่นี้แล้วแต่ผมก็จะส่งไปรษณีย์นี้กลับบ้านผม
Really, bro?
ไปกันเริ่มรอดูกัน1 เดือนว่าจะเป็นยังไงว่าจะถึงไหมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ไป
ก่อนกลับนะครับผมอย่าลืมถ่ายรูปกับป้ายนี้ด้วยนะครับฮิคิม The highest post office in the world นะครับผมไปจุดไปรษณีย์ที่สูงที่สุดในโลก